Happy Chinese New Year นะคะ วันนี้เรามาดูดวงชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องงาน เรื่องงานเดือนนี้นะคะ จะมี อาจจะมีปัญหาก็ได้ในเรื่องที่ในที่ทำงานนะคะ ปัญหาที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน เรื่องของงานที่เราไม่ได้วางแผนกันไว้ แล้วมีเหตุขัดข้อง อย่าง ไม่น่าเชื่อนะคะ เกิดขึ้นโดยที่ เราเนี่ยจะต้องตั้งรับนะคะ แล้วก็มีทีมทำงานที่ดีนะคะ ในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในที่ทำงานไปนะคะ ต่อมาในเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ ดูแล้วไปได้เรื่อยๆนะคะ จะมีเรื่องของการ ปิดจ่ายจบอะไรทำนองนี้นะคะ เหมือนกับว่าหนี้ที่เรามีอยู่เราอาจจะบริหารจัดการปิดหนี้ที่มีอยู่หลายๆก้อนหรือดอกที่มันเยอะก่อนเนี้ยค่ะ ปิดหนี้นี้ไปแล้วก็ไปก่อหนี้ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เรื่องของการเงิน ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเดือนนี้มีปัญหาเนาะ จะมีเรื่องของความไม่เข้าใจ การที่ ไม่ลงรอยกัน เรื่องของอารมณ์ทิฐิมานะนะคะ ความคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะไม่ควรกับกันด้วยนะคะ ก็จะต้องปรับความเข้าใจกัน นะเยอะๆเลยนะคะ เดือนนี้พยายาม อย่าใช้อารมณ์นะคะ ก็ขอให้ใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ จะให้ระวังเรื่องของ ท่านั่งในการทำงานนะคะ อย่านั่งแช่นานๆนะคะ ให้ให้ท่านระวังเรื่องตั้งแต่คอบ่าไหล่ แล้วก็เอวเข่า เท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีปัญหาได้นะคะ ข้อข้อมือข้อศอกด้วยนะคะ เดือนนี้มีปัญหาเหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่รุนแรงอะไรนะคะ การแก้ดวงเสริมดวงนะคะ ในตรุษจีนนี้อาจารย์จะแนะนำให้ทุกท่านไปทำบุญอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ ตามทำบุญตามศาสนาที่ท่านนับถือนะคะ ท่านอาจจะไปทำสังฆทานที่วัดนะคะ หรือว่าท่านอาจจะไปบริจาค หรือว่าไปโบสถ์ หรือว่าเรียกว่าทำบุญให้เสียสละในตามศาสนาของท่านที่ท่านนับถือนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้ท่านทำนะคะ ท่านอยากให้ท่านไปถวายพัดลมอะค่ะ ถวายพัดลมหรือถวายน้ำก็ได้นะคะ แก่หรือไปบริจาคสิ่งเหล่านี้ประมาณนี้ให้กับผู้อื่นนะคะ ก็จะทำให้เคราะห์ที่ไม่ค่อยดีกลับเป็นดีได้นะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง